ต้องขอกล่าวสวัสดีก่อนนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมเอ่มชื่ออะไรนะ เอ้ยลืมชื่ออ่า แต่ว่าผมจะแปะกันนะครับว่าชื่ออะไรและหน้าตาเป็นไงนะครับ <gasps> เกลือ มันไม่สนุกมันไม่สนุก มันต้องเล่นแบบสดๆสดๆสดๆอะไรเกมนี้เข้าใจง่ายๆว่ามันเล่นยังไงนะครับ ก็คือแบบเราต้องเอามือไปเราต้องเอามือไปไขแบบ อุ้ยเกือบเกือบ เราต้องเอามือและเท้าของเราที่ยืดได้แบบจำกัดชิบหาย ไปกดสิ่งต่างๆ เพื่อไข ปริศนาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนักนะเองเนี่ย โอเค ซึ่งมันก็ค่าเป็นเกมหัวร้อนเสียหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย อู้ อู้ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาดิเออโอเค มัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เกมนี้ไม่ยาก ถ้าเราใจเย็นและมีสมาธิ โอ้ โอเคสวย ฮู้ที่จริงผมติดด่านนี้มันนานมากเลย โอ้ ยืด ลูฟี่โกมูโกมูโน โอเคไปแล้วโอเคที่เหลือก็ทิ้งแล้ว ปลดปลด เหลือไว้แค่แขนข้างเดียวพอ อุ้ยเดี๋ยวเสียวเสียวเสียว ไม่เหลือไว้แค่แขนสองข้างพอ โอเค ผ่านสักทีเกมปิด เกมปกติไม่ชอบใช่ไหมทุกคน อย่าให้ผมอย่าให้ผมดูหัวร้อนใช่ไหม เอาให้ปิดไป อู้ อู้ hardcore ซะด้วย เดี๋ยวทำไมยืดข้างหนึ่งอีกคืออีกข้างทำไม เรียบร้อย ไม่ไม่ด่านนะด่านที่สิบห้า เดเมียน ไดเมน แอมเมอรั เห็นเลยแบบเจ็บปวดรวดร้าวตองใจตาย กดเลยถาวรแล้วเนี่ย ดีจัง จุ๊บอืมเกือบเกือบเกือบ ระวังระวัง เราสามารถไปได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการสงบ จิตสงบใจ ชื่อสันติในการไขปริศนา จงจำไว้เฮ้ยเชี่ยเจอแล้ว พวกอะไรพวก yes อู้ โคตรเสียวเลย มา ด่านนี้ ผมขอเล่นไปสักนิดนึงเดี๋ยวผมว่าจะปิดคลิปแล้วมันก็แบบ ผมยังไม่ตายเมื่อกี้ผมไม่ตายครับผู้คนตาฝาด ไปทางนี้นะ ไม่ใช่ขาไม่ได้ใช้แขนทั้งสองข้าง ให้เป็นประโยชน์ ต่อสังคม ใช้สันติในการไขปริศนา ใช้สันติลมหายใจ เข้า ลมหาย
มาเก็บเสื้อผ้าป๊าป๊าบอก
ใจออก ได้แป๊บนึง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกลมหายใจเข้า โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ไปเก็บภาพหนึ่ง มาลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก แต่ ไม่บาน ลม ใหญ่กว้าง แต่สาย ช่ำเย็น มันจะทำไง กระหยบกระหยบไปด้านหลังนิดนึง โอเค มันจะผ่านยังไง ให้สันติในการเล่น อยู่กับปัจจุบันไร้ซึ่งอดีตและอนาคต เกมนี้มีความหัวร้อนไม่มีไม่มีไม่มีเกมนี้โคตร easy เลยเล่นอย่างง่าย มันเล่นง่ายมากเลยแล้วผมยังไม่ตายสักครั้งเดียวเห็นไหม ที่เห็นเมื่อกี้ทุกคนภาพหลอนครับ ขอเหอะให้เจ้าของตัวจริงมาเจอ แต่เจ้าของตัวจริงมาเจอนี่กูชิปเลย สงบจิตสงบใจและอดีตปัจจุบันไม่สิและอดีตไร้ซึ่งอนาคต โอ้ ผมไม่ได้ให้เราไปทางนั้นนี่เอง เฮ้ยเดี๋ยว เออ หมอเทพครับช่วยบอกผมด้วยครับผมต้องไปทางไหน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเกือบเกือบ เอ๊ะ มาไกลขนาดนี้ตายไม่ได้ นี่ ชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย no โอ้ เกือบ เห็นไหมโคตรชิวเลย บอกเลยด่านนี้โคตร easy เออเล่นไงวะไม่ไม่ไม่เออด่านนี้เล่นมาอย่างง่ายเลยกดปุ่มละ โอ้ใจอย่างร้ายเลย ให้เรากดปุ่มต่อไปด้วย อ่ะเข้าใจแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้เกี่ยวกับดักอะไรทั้งนั้นครับ เมื่อกี้ไม่ใช่กับดัก ไม่สิเมื่อกี้มันกากกว่าเขาว่ากับดักอีกครับ โคตร easy เลย อ๋อ มันไม่ใช่กับดัก อือ มามา โอเคซึ่งผมก็เป็นคนที่โคตรจะฉลาดเลยเกมล็อบบี้ง่ายๆแบบนี้ที่โคตรจะฉลาดเลย เมื่อกี้ไม่นับครับ ถ้าผมไม่ เมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับ เมื่อกี้ไม่นับ เมื่อกี้ไม่นับมันไม่นับมันไม่นับมันไม่นับผมยังไม่ตายสักครั้ง โอเคเกมหมูหมู เกมโจ๊กๆเลยอะโคตร easy เลยเข้าพี่แต่มักแมนยังเล่นยังเล่นยากกว่าเลย เกมหมูหมู ไม่นับ ไม่หล่นสิเลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่ไม่ใช่เกมหัวร้อนนี่คือเกม easy ผมไม่มั่นใจสักวันตรงนั้นน่าปลอดภัยหรือเปล่าเฮ้ยปลอดภัยปลอดภัยโอเค จบ เฮ้อขอไปถึงยี่สิบด่านเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ยเออมองด้านล่างได้ไหม เอ้ย มีเวลาจำกัดด้วยเหรอ โอ้โหเล่นอย่างง่ายเชื่อผมเล่นโคตรง่ายเลยด่านนี้ เล่นโคตรง่ายเลยด่านเนี่ยโคตรง่ายโคตรโคตร easy ของ easy หนึ่งทีเลยดูดิเล่นอย่างง่าย ดูสิผมเล่นไม่กี่วินาทีก็จบได้แล้ว เห็นไหมโคตรง่าย โอ้ เอ้ยเอาใหม่ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 ปืนไม่ตาย เห็นกับตาเลยครับว่าเมื่อกี้ภาพลวงตา ชิบหาย โอ้เฮ้ย เข้าใจ What ยังผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย เอาแล้วเอาไงเอา ไม่นับมันไม่นับถ้าผมยังไม่รู้มันจะยังไง เรากระดึ๊บ มาแบบนี้แต่ตรงนี้ไม่มีทางไปเลยถ้าจะไปคือเราตายแล้ว หมายความว่าไงวะ เราไปทางด้านล่างเหรอ ถามจริง โอ้ ผมเห็นเห็นแล้วผมเห็นแล้ว โอเค อุ้ยมีปุ่มมีปุ่มมีปุ่ม ผมเริ่มระมัดระวังตัวขึ้นแล้ว ระมัดระวังตัว แล้วก็คันโยก ชิวชิวชิว อ๊บเห็นแล้ว นี่ไม่ใช่เกมหัวร้อน นี่คือเกมหมูหมูเด็กๆเบบี จ๋าจ๋าสกาโมโต้ดี นี่คือเกมหมูหมู เกมโคตรหมูเลย มีเกมอะไรที่ ง่ายกว่านี้แล้วน่าจะเกมนี้เนี่ย เกมนี้อย่างง่ายเลย โคตรง่ายเลย easy boy ยังผ่านได้เลย นี่เตะได้ไหม ไม่นับ เมื่อกี้แค่ทดลองเฉยมันแตะได้เปล่า โอเค เราเลยต้องผ่านให้ได้ กูต้องผ่าน เอ้า ไม่นับ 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 โคตร hardcore เลย ไม่สิ มันไม่ hardcore มันโคตร easy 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 ใช่ไหมโล ไม่ตอบ โอเค แล้วตรงนี้ต้องเล่นยังไง ผมว่าตรงนี้ต้องเล่นไง เฮ้ย ยังไม่ทันกดเลย โอเคเมื่อเรารู้แล้วว่าตรงตรงนี้ต้องเล่นไงเราก็ขึ้นไปข้างบน ที่จริงผมไม่แน่ใจหรอกตัวนี้ สงบจิตสงบใจใช้สมองในการเล่น สงบจิตสงบใจ ใช้สมองในการเล่น อ้าวชิบหายแล้ว ชุบโอ้รอดรอด อะไรรอบนี้ถ้ากูไม่ผ่านกูเอาเอออะไรดีวะ ตอนนี้กูไม่ผ่านกูขอเดิมพันด้วยอะไรดีวะ เออแต่ว่ารอบนี้กูต้องผ่านเลย เฮ้ย เมื่อกี้แค่ภาพหลอน เฮ้ยรอดรอดรอด yes รอบนี้กูต้องผ่าน แต่รอบนี้กูไม่ผ่านกูถือว่ากูไก่มาก อืม เอาไงดีวะ yes เอาล่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ทำคลิปเอ่ออัดได้แค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ